สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทดสอบจำหน่ายสลาก N3 ที่สามารถซื้อได้ ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2567 นี้ทั่วประเทศ ออกรางวัลงวดแรก 1 พฤศจิกายน 2567 กำหนดขายเพียงใบละ 20 บาท จะซื้อหวย N3 หรือหวย 3 ตัวหลักซื้อได้ที่ไหนบ้าง ซื้อได้กับร้านค้าโครงการสลาก 80 บาททั่วประเทศ ที่เข้าร่วมโครงการกว่า 400 แห่งทั่วประเทศ ผ่านการสแกน QR Code ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยเปิดจำหน่ายตั้งแต่ 6 นาฬิกาเป็นต้นไป จะเป็นการทดสอบระบบแซนด์บ็อกซ์เป็นเวลาประมาณ 6 เดือน และจะเริ่มเปิดจำหน่ายเต็มรูปแบบได้ตั้งแต่ช่วงเมษายน 2568 การซื้อหวย N3 สามารถเลือกซื้อเลขได้ตั้งแต่ 000 จนถึง 999 โดยไม่มีเลขอั้น และซื้อได้ครั้งละ 100 หมายเลข ไม่จำกัดจำนวนครั้งอีกด้วย วิธีการซื้อหวย N3 ในแอปเป๋าตังก็ทำได้ดังนี้ คลิกไปที่แอปเป๋าตังบนมือถือ กดไปที่ซื้อสลากตัวเลข 3 หลัก เลือกหมายเลขที่จะซื้อ ซื้อได้ทุกหมายเลขตั้งแต่ 000 ถึง 999 ไม่มีเลขอั้น กดชำระเงิน และตรวจสอบรายการเพื่อบันทึกสลาก ผู้ถูกรางวัลสามารถรับเงินผ่านแอปเป๋าตัง โดยจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปเมื่อถูกรางวัล หลังจากนั้นก็กดรับเงินกันได้ทันที การซื้อสลาก N3 จะมีโอกาสถูกรางวัลได้ 4 ประเภทคือ 1. 3 ตัวตรง หรือ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 2. 3 สลับหลัก หรือ 3 ตัวท้ายตัวโต๊ด 3. 2 ตัวตรง หรือเลขท้าย 2 ตัว และ 4. รางวัลพิเศษหรือแจ็คพอตซึ่งจะสุ่มจากผู้ถูกรางวัล 3 ตัวตรง